ไอ้วันนี้ก็มากับเพื่อนกลุ่มศิลปินนักวาดภาพด้วยนานๆมาเจอกันแต่ทุกคนก็ต้องมาด้วยความระวังไม่ประมาทเหมือนกันก็คือใส่แมส
แล้วในมุมมองของคนวาดภาพแบบอาจารย์ชูเนี่ยที่มีวาด กราฟฟิตี้ตามฝาผนังอาคาร ในหัวเมืองต่างๆไม่ว่าจะเป็น ต่างอำเภอต่างจังหวัด
เป็น
มีมุมมองยังไงครับ
ผมว่านำเรื่องบทบาทของการตกแต่งเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินชีวิตให้มันสนุกรื่นเริง สบายใจแล้วก็ได้เห็น โลกทัศน์ใหม่ได้เห็นความสวยงามใหม่มุมมองใหม่ของนักวาดนะ ที่ก็มามีส่วนร่วมเกี่ยวกับการจัดระบบของสังคมเมือง หมายถึงว่าเอาเรื่องของการตกแต่งเนี่ยเข้ามา มีส่วนร่วมกับ การดำเนินชีวิตบ้างแต่ที่เรามานั่งเจอเก้าอี้กับฝาผนังเปล่าๆก็มีภาพ อย่างเช่นภาพถ่ายภาพวาดอะไรบางทีนำมากระตุ้นในการคิดเพื่อเสริม เรื่องการกิน เสริมเรื่องของอิเมจความนึกคิด มันไม่ใช่ว่า อร่อยเฉพาะ กาแฟนะบางทีมันอยู่ก็ว่าสภาพแวดล้อมมันปลุกใจด้วยสิ่งรอบข้างด้วยอะไรมันก็ขาดเรื่องดีไซน์ไม่ได้ขาดเรื่องการออกแบบไม่ได้ขาดเรื่องของการตกแต่งไม่ได้
แล้วสมาชิกแต่ละท่านที่มารวมตัวกัน มีความรู้สึกร่วมเดียวกันใช่ไหมครับรู้สึกยังไงครับ
เขาคุ้นเคยเพราะว่ามันมีความสะอาดและมีการตกแต่งก็มีความสุขมากกว่าที่จะ ไปในอยู่ในซอกเล็กๆอะไรพวกนี้นะที่คนจอแจนะก็อาจจะไม่ชอบ ก็มาชอบเรื่องการที่เขาก็จัดสรรตกแต่งไว้แล้วอะ อย่างเช่นอย่างน้อยมีเรื่องของโคมไฟการเลือกวัสดุและการนำอาร์ตมาติดประดับตกแต่ง เพื่อเสริมเรื่องราวให้ มีความนึกคิด สุนทรีภาพด้วยอะไรพวกนี้นะเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวัน หนึ่งได้ดื่มกิน ได้ชิมรสแล้วก็ได้ชิม ได้เสพงานศิลปะไปด้วย